พลอยก็มาทำฟอกสีฟันนะคะ
ทำเป็นโปรแกรมซูมค่ะ ก็คือทำฟันขาว
ทำวีเนียร์ก็คือด้านหน้าฟันบนนะคะแปดซี่
I booked in to get a teeth clean and a teeth whiten, and they also did a check where I got some x-rays as well.
เล่าให้คุณหมอฟังว่าอยากจะมีสุขภาพฟันดีเพราะว่าฟันมันสบกัน
Concern เกี่ยวกับเรื่องการรื้ออะมัลกัมการรื้ออะมัลกัมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องมี process ที่ถูกต้อง
จากการที่เอยเนี่ยคือเป็นฟันคุดแล้วก็พยายามหารีวิวว่าเอ๊ะเราจะไปผ่าที่ไหนดี
ก็เลยไป search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เจอ Facebook ของ BDMS Wellness Clinic
เดินเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
เมฆรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก มีอยู่อย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของความเป็นส่วนตัวก็คือที่นี่เขาจะดูแลเราส่วนตัวของแต่ละคนเลยนะครับ
I think the overall uh, experience is very good. Um, uh, the customer service, the hospitality is very good.
Was able for the first time in my life to watch a movie while the dentist was doing my teeth, and uh, it was very exciting.
เวลาที่เราคุยกับลูกเนี่ยว่าจะไปทำฟันนะ ก็ไม่มีอาการกังวลหรือว่ากลัวอีกต่อไป
And you can ask any question. The doctors are really knowledgeable.
บอกวิธีขั้นตอนระหว่างการทำตลอดว่าคุณหมอกำลังจะทำอะไรบ้าง
เก่งมากมือเบามาก คือตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องเจ็บแน่ๆ
ที่เนี่ยค่ะเขามีเทคโนโลยีนะคะ Smile Design ก็คือเขาจะออกแบบรอยยิ้มของเรานะคะ
ให้เข้ากับรูปหน้ามากขึ้นค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพฟัน มีปัญหาเรื่องช่องปาก
แล้วก็สำหรับคนใจร้อนอย่างเราเนี่ยสามารถทำทุกอย่างจบภายในวันเดียว
ลองมาที่นี่ดูนะครับผม ที่นี่สามารถดูแลคุณได้ดีมากๆ แน่นอนครับ